คนวันอาทิตย์เนี่ยมีความเข้มแข็งมีความแข็งแกร่งมากนะคะถึงแม้จะเจอปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆก็ไม่ย่อท้อนะคะเป็นคนคิดเยอะคิดหนักคิดมากนะคะ ในการใช้ชีวิตในการ ทบทวนหรือเป็นคนที่มีพลังทางความคิดนะคะในแง่ของการทำงานต้องบอกว่าเขามีความรอบคอบนะคะ มีความรอบคอบมีความถี่ถ้วนมีความละเอียดละออนะคะ ในเรื่องของการงานการลงมือทำอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะคะจะไม่ใช่คนที่ทำอะไรบุ่มบ่ามหรือสุ่มสี่สุ่มห้าจะเป็นคนมีความ เป็นผู้นำมีความ เป็นผู้นำมีความเขาเรียกว่ามีความฉลาดเนาะในการทำทุกสิ่งทุกอย่างเป็นคนที่วางกลยุทธ์วางแผนนะไม่ใช่คนที่ทำอะไรโดยแบบไม่คิดหรือไตร่ตรองมาให้ดีเป็นคนที่มีความคิดมากๆเป็นคนมีความคิดอะค่ะที่เขาว่าคิดเยอะคิดหนักคิดมากเนี่ยคือเป็นคนมีความคิดนะคิดก่อนทำคิดก่อนพูดคิดก่อนลงมืออะไรต่างๆมีการวางแผนไว้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอย่างดีนะคะและเป็นคนที่มีความอดทน มีความอดทนสามารถรอคอยนะสิ่งต่างๆได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะ อาจจะดูเหมือนใจร้อนนะแต่จริงๆเขารอได้ อาจจะเป็นในลักษณะนี้อะไรอีกที่เป็นนิสัยและตัวตนของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเป็นคนฉลาดนะคะคนที่เกิดในวันอาทิตย์เป็นคนฉลาด เป็นคนที่มีความสามารถหรือทักษะในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีนะมีความเป็นผู้นำมีความเป็นผู้ เขาเรียกว่าเป็น ถ้าเรียนนะหรือว่าทำงานอะไรก็แล้วแต่คือจะอยู่ในภาวะที่มีความโดดเด่นในตัวเองสูงเพราะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีมีความฉลาดนะคะรู้ว่าควรจะ แก้ไขปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆอย่างไรนะคะเป็นคนที่มีแผน A แผน B ละเอียดรอบคอบเป็นคนรอบคอบนะคะ แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้เอาตัวรอดได้ถึงแม้จะมีปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นกับเขานะก็ต้องบอกเลยเขาจะรอดเขาจะเป็นคนที่จะรอดนะเพราะว่าเขาจะมี แนวทางนะหรือว่ามีหนทางในการแก้ไขปัญหาหรือเอาตัวรอดจากปัญหาอุปสรรคต่างๆได้เป็นอย่างดีเป็นคนฉลาดเป็นคนฉลาดมากแล้วก็เป็นคนที่ รู้ว่าควรจะทำอย่างไรในสถานการณ์ต่างๆคือปรับตัวได้เก่งนะตั้งรับปรับตัวได้เก่งนะคะ ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยนะคะว่าตัวตนและนิสัยของเขาเนี่ยเป็นอย่างไรคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะ เนี่ยเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูงจริงๆนะเขาเป็นคนมีความเป็นผู้นำนะคะ ต้องบอกว่าเป็นคนเอางานเอาการขยันทำมาหากินขยันทำงานมีความเป็นผู้นำสูงมากนะมีความเด็ดขาดนะคะมีความ เด็ดเดี่ยวนะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความชัดเจนในอารมณ์ความคิดความรู้สึกหรือว่าถ้าเกิดเขาได้ตัดสินใจเขาเป็นคนคิดเยอะก็จริงแต่เมื่อไหร่ที่เขาตัดสินใจนั่นคือมีความเด็ดขาดในตัวนะเมื่อไหร่ที่เขาตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่เขาจะมีความเด็ดขาดเลยนะแต่ถ้าเกิดว่าเขายังไม่ได้ตัดสินใจอะไรคือเขาคิดอยู่เนี่ยเขาจะคิดอย่างละเอียดถี่ถ้วนทุกสิ่งทุกอย่างเพราะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาตัดสินใจมันคือการผ่านกระบวนการความคิดนะหรือการไต่ตองมาอย่าง ลึกซึ้งมากๆแล้วถึงได้ตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่าง ออกมานะเพราะนั้นแล้วถ้าเกิดว่า เขาไม่ได้คิดมาอย่างดีเนี่ยเขาจะไม่ตัดสินใจอะไรทั้งนั้นแต่ถ้าเกิดเขาคิดมาอย่างดีแล้วเนี่ยแล้วตัดสินใจแล้วนั่นคือการตัดสินใจที่ค่อนข้างเด็ดขาดและเด็ดเดี่ยวนะคะสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นคนที่ สามารถ มีพลังมีอำนาจในตัวเองสูง นะเขาสามารถควบคุมดูแลบุตรลูกหลานบริวารลูกน้องนะคนใต้บังคับบัญชาได้เป็นอย่างดีใครนะคะถ้าเกิดว่าเขามีลูกน้องนะลูกน้องจะอยู่ในโอวาทจะเชื่อฟังเขานะคะเขาจะมี power เขาจะมีพลังในตัวเองเขาจะมีออร่าของความเป็นผู้นำอยู่ในตัวเองสามารถควบคุมนะหรือว่าดูแลผู้คนบริวารได้ มันจะคือคนรอบข้างเขาที่เป็นลูกน้องเขายังไงก็แล้วแต่จะต้องรู้สึกเกรงอกเกรงใจเขาจะต้องรู้สึกว่าอยากจะอยู่ในอำนาจอยู่ใต้อำนาจเขาหรือว่ามีความรู้สึกเกรงอกเกรงใจเกรงกลัวยำเกรงอ่ะอาจจะเป็นในลักษณะนี้นะคะยังไงก็แล้วแต่คือเหมือนเขาไม่ต้องทำอะไรมากเลยอ่ะแค่ จะเป็นคนที่มีออร่ามีราศีนะมีอำนาจมีบารมีนะในตัวเองค่อนข้างสูงนะคะเขาจะเป็นคนในลักษณะนี้นะคะนิสัยและตัวตนของเขาเป็นอย่างไรอีกขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อย เนี่ยนิสัยนะคะแล้วก็ ตัวตนของเขานะ ต้องบอกว่าเป็นถ้าเป็นผู้นำก็คือเป็นผู้นำที่มี ธรรมาภิบาล <laughs> ต้องบอกว่าเป็นผู้นำถ้าเป็นผู้นำก็คือเป็นผู้นำที่ใจดีนะคะเขาจะไม่ใช่คนที่แบบว่าเหยียบ หลังใครอ่ะนะเขาจะเป็นคนที่มีเมตตามีความกรุณานะชอบช่วยเหลือคนนะคะมีจิตใจที่อบอ้อมอารีนะเป็นผู้นำที่มีธรรมาภิบาลเป็นผู้นำที่มีความจิตใจอ่อนโยนนะช่วยเหลือนะคะดูแลเป็นอย่างดีนะจะเป็นผู้นำที่คอยสนับสนุนช่วยเหลือ support ทุกคนลูกหลานบริวารลูกน้องให้อยู่เย็นเป็นสุขนะ เขาจะมีจิตใจที่อบอ้อมอารีนะคะถึงแม้ว่าเขาจะมีความเป็นผู้นำมีความเด็ดขาดอะไรก็แล้วแต่แต่เขาจะไม่ยืนบนหลังคนไม่กินหลังบนหลังคนคือจะไม่ทำอะไรที่เหมือนกับเหยียบย่ำคนอื่นน่ะแต่จะเป็นผู้นำที่ดูแลผู้อื่นดูแลผู้คนมีจิตใจที่งดงามนะคะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยนะคะว่าตัวตนของเขานิสัยของเขาเป็นอย่างไรขอดูพลังงานหน่อยนะดูจากพลังงานตรงนี้เป็นคนที่ใจสู้นะคะใจสู้แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความไม่ยอมแพ้ต่อปัญหาอุปสรรคไม่ย่อท้อนะ หนักเอาเบาสู้ไม่ย่อท้อและไม่ยอมแพ้ต่อปัญหาอุปสรรคใดๆไม่ว่าจะเจอปัญหาอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่เข้ามาในชีวิตเขาจะไม่ยอมแพ้เขาจะมีความใจร้อนอยู่ในตัวเหมือนกันนะมีความทะเยอทะยานมีความมุมานะมีความมุ่งมั่นนะมีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วก็จะพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นไปดังใจเขามีความใจร้อนอยู่เนืองๆนะคะมีความใจร้อนอยู่เนืองๆคือมันเหมือนกับว่าต้องการให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปดังใจแบบเร็วๆอ่ะเป็นคนคิดเร็วทำเร็วทำอะไรเร็วนะมีความคล่องแคล่วว่องไวในการคิดในการตัดสินใจในการทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะในเรื่องของความรักเขาเป็นอย่างไรดูจากพลังงานตรงนี้นะขอดูพลังงานหน่อยในเรื่องของความรักคนที่เกิดในวันอาทิตย์เป็นอย่างไร ในเรื่องของความรักเป็นคนคิดมากนะอาจจะเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ แข็งแข็งหน่อย คนวันอาทิตย์อาจจะเป็นคนแข็งแข็งหน่อยนะเป็นไปได้ว่าเขาเนี่ยมันมีความเป็นผู้นำไงมันมีความเป็นผู้นำสูงมันมีความเก่งมันมีความฉลาดค่อนข้างมากหรืออาจจะเป็นคนที่โฟกัสเรื่องงานค่อนข้างเยอะนะหรืออาจจะเป็นคนบ้างานก็ได้นะคะแล้วก็มีความแบบใจร้อนใจเร็วอ่ะบางครั้งบางทีในเรื่องของความรักมันอาจจะ เขาอาจจะเป็นคนคิดมากนะคิดมากด้วย character ของเขาเองนิสัยของเขาเองที่เขาอาจจะมีความกังวลในเรื่องของความรักสูงกลัวทั้งกลัวผิดหวังแล้วก็กลัวว่า คนที่เขารักเนี่ยอาจจะ ไม่ภาคภูมิใจในตัวเขาหรือว่าไม่มีความสุขก็ได้นะ ในเรื่องของความรักเป็นคนคิดมากนะในเรื่องของความรักมีความคิดเยอะคิดหนักคิดมากกังวลใจค่อนข้างมากทีเดียวนะคะและอะไรอีกที่เป็นนิสัยในเรื่องของความรักของเขาเขาเป็นคนคิดมากจริงๆนะในเรื่องของความรักส่วนหนึ่งคือต้องบอกว่าคนวันอาทิตย์นะในเรื่องของความรักเขาพยายามที่จะ แสดงออกในเรื่องของความรักโดยการที่จะพยายามสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างความสำเร็จให้กับตัวเองแล้วดูแลคนที่เขารักอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นอยากอาจจะเป็นคนที่พยายามดูแลคนรักโดยการที่อาจจะซื้อของให้ดูแลเสื้อผ้าสุขภาพร่างกายชีวิตความเป็นอยู่ให้มีกินมีใช้ให้สบายกายให้สบายใจซื้อของขวัญให้โดยสม่ำเสมออะไรต่างๆนะคือสร้างความมั่นคงอ่ะสร้างหลักสร้างฐานสร้างความมั่นคงอ่ะนะเขาอาจจะแสดงออกในลักษณะนี้แต่บางครั้งบางทีก็ต้องบอกว่าเขาก็จะ น้อยอกน้อยใจเหมือนกัน เพราะบางครั้งบางทีมันเหมือนกับว่า เขาจะเป็นคนขี้น้อยใจ เนื่องจากว่าขี้น้อยใจในที่นี้หมายถึงว่า เวลาที่เขาทุ่มเทเนาะทำงานหนักหรืออะไรต่างๆ เพื่อคนที่เขารักเนาะหรือว่าทุ่มเททำอะไรบางสิ่งบางอย่าง แล้วคนที่เขารักไม่มองไม่เห็นความตั้งใจของเขาตรงนี้เขาจะมีความน้อยอกน้อยใจ จะคิดมากจะกังวลใจนะเพราะว่าเขามีความทุ่มเทเอาจริงๆแล้วในเรื่องของความรักเขาทุ่มเทนะอาจจะดูเหมือนเขาแข็งแข็งดูเหมือนเขาไม่สนใจใยดีอะไรต่างๆก็แล้วแต่แต่บางครั้งบางทีเขาอาจจะเป็นคนที่ แสดงออกไม่เป็นนักนะหรืออาจจะเป็นคนที่ดูแข็งแข็งในเรื่องของความรักนะอาจจะไม่ค่อยแสดงออกหรือไม่ค่อยแสดงอากัปกิริยาอะไรต่างๆมากมายนักแต่ก็ต้องบอกว่าเขาเต็มที่ในเรื่องของความรักมากๆนะ